ไป เราจะเดินเข้าข้างในเนาะทีนี้ เดินกลับไปทาง ลำโขงเนาะ ทางพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ
ลูกค้าฟังไม่ผิดโดนเฉยๆก็ได้โดนเฉยๆเลือกเอาเลย
อยู่ข้างใน ทุ่มกว่าๆแล้วเนาะ ก็มีบ้างเนาะแต่ไม่เยอะ เยอะก็อยู่ ด้านนอกเนาะ ทางสวนสนุกเด็กเล่นนะ เราเที่ยวเยอะหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะเดินไปให้สุดฝั่งคันนี้ละ จะมีอีกไหมเนาะ นักท่องเที่ยว นี่เนาะไม่รู้ว่าเราเดินไปยังไงเนาะ ไปผิดทางเนาะ มาเข้าวัดพระโตฝั่งนี้ มันฝั่งไหนวะเนี่ยเนาะ เล่นแล้วเรางงนะเนี่ย เนาะ งงไก่ตาแตกเลย นี่มาโผล่ฝั่งนี้ได้ไงไม่รู้เนาะ ไปไหนเนี่ย พาท่านผู้ชมเดินดูเนาะยังไงเขาเข้ามาแล้ว ฝั่งนี้เนาะ
โต ไปเชียงคอยไปไกลละบาดนี้มา <laughs> ยับเข้ามายับพอยับเมียยับเข้ามา
ฝั่งนี้ เล่นเอางงเลยนะเนี่ย
ยับเข้ามาเพีย หยอดลงตู้หยอดลงตู้หยอดลงตู้ หยอดลงตู้ หยอดลงเมียหยอดลง100 บาท100 บาท100 บาทผู้ใดบ่มีร้อยกันหยอดเก้า มา อ้าวอยู่ดีนี่แฮะถูกเปิดถูกแก้วของพ่อใหญ่
ฝั่งนี้ไปไหนเนาะเดี๋ยวเรา ไปดูหน่อยเนาะ
มากันเข้ามา
ฝั่งนี้ไปไหนกันเนี่ย
มาใหญ่มาก
เดินไปเดินมาเรางง
แต่จะมาสื่อที่ท่าโบสถ์ที่หาเดี๋ยวอ๋อคุณ
มัวแต่มองกล้อง
อ้าว อ้าวอ้าว
แล้วไปไหนกันเนี่ยเนาะ
ไปแล้ว
ขออนุญาตเด้อ
เอา
ไม่ได้ถอดรองเท้าเนาะ อยู่ส่วนไหนเนาะ
มา ทำลายกินเดี๋ยวลงยก มา100 บาท100
งง
บาท100 มา
เราท่องเที่ยวมากราบพระเนาะ นี่ดอกไม้อยู่ตรงนี้เนาะ20 บาท
ถ้านำเด้
เราดูงง
อโยมพ่อโยมแม่สาธุสาธุคำพูดล้นขึ้นคำพูดล้นขึ้นคำพูดล้นขึ้น
เดินไปเดินมา หลงทาง เดี๋ยวเราจะออกฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้
กินโมโหยกโมลงอ้าว
เนาะ
นี่จะของพูดทวีเปิดพูดทวีขึ้นมา มา มาลูกมา เราต้องเป็นตู้ลูกยาต้องเป็นตู้นี่ทำให้กระยอดลูกพักกันเรียนบุญ พักกันเรียนที่ข้าวกระยอดเก้า เอามาลูกมา ยับเข้ามาลูกยับเข้ามา
ขออนุญาตเด้อย่างลงทางเข้าไปเนาะ
ขยับเข้ามา
ไม่ได้ถอดรองเท้า หลงทาง
สาธุสาธุ
เข้าทางผิดเนาะ
ลง
น่าจะเป็นฝั่งนี้เนาะทาง
100 บาท
นี่ทางไป
เออ
สุดเขตเนาะ ใช่ไหมเนี่ยเนาะน่าจะใช่แล้วเนี่ย เคยมาจอดรถแถวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในเนาะ ไปดูลำโขงกลางคืนหน่อย จะเป็นยังไงเนาะ เนี่ยเนาะ นักท่องเที่ยวน้อยเนาะนักท่องเที่ยว
กินได้ครับเด้อต้นน้ำห้อนเด้อ
น้อย น้อยมาก
กินแก้หนาวก็ได้ครับกินแก้หนาวก็ได้
ก็มันเป็นวันแรกอะเนาะ
แก้วิ่งแก้เวียนแก้ปวดแข้งปวดขายางไปยางมา
เป็นวันแรก ก็เลยนักท่องเที่ยวอาจจะน้อยอยู่เนาะ
ยาสมุนไพรโบราณเนาะครับ ยาหัวเอาเด้อ
จะเดินไปให้สุดโขงเลย นี่ไงใช่แล้วเนี่ย ที่จริงเราจะตั้งใจจะมาเส้นนี้เนาะ แต่ไม่รู้เดินไปยังไง หลงทาง โอ้ตรงนี้จะมีลำอะไรไหมเนี่ยเนาะ
คือ
มีลำอะไรไหมเนาะ
ก็เก็บขยะนะครับก็รักษาความสะอาดด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นการใช้น้ำจากทางวัดนะครับก็ขอให้ท่านได้เก็บให้เรียบร้อยนะครับในส่วนต่างๆนะครับร้านไหนที่ให้ความร่วมมือก็ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงขอให้ท่านได้ขายของขายเหมือนเทน้ำเทท่านะครับสำหรับ9วัน9คืนนะครับก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเรื่องความสะอาดนะครับมันจะเป็นทางด้านหน้าด้านหลังร้านค้าของเรานะครับก็เก็บให้มิดชิดเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้นางรำของเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทำการแสดงยังบริเวณลานพญานาคของเรานะครับอีกสักครู่นะครับ
ติดไฟสวยเลยเนาะ ทำการแสดงด้วยวันนี้มาถึงพอดีเลยเนาะ
ก็มาชมได้นะครับมาให้กำลังใจนางรำของเรานะครับมาอาจจะมี ปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะเป็นใบสีเขียวนะครับยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับหรือว่าทำขึ้นมาเป็นใบสีแดงนะครับจากใบสีแดงก็เป็นใบสีม่วงๆนะครับหลังจากนี้ก็จะถือว่าเป็นใบแก่ๆของเรานะครับก็จะเป็นใบสีเทานะครับทุกคนก็ชอบใจนะครับสำหรับกลุ่มนางรำ17 18 ของเรานี้นะครับถ้ารวมอายุกันแล้วนะครับก็ยังไม่ถึง100นะครับขนาด17 18นั่นเองครับก็ถือว่ามีแต่ผู้งามๆครับนางรำของเฮานะครับว่าจะเป็นจากอำเภอหน้าตาลจากบ้านปากแซงจากบ้านทงเกียง ขออนุญาตนะครับฝ่ายทางเทคนิคบอกว่าเชื่อมต่อผิด ขออนุญาตหลายๆครับตอนนี้ท่านเทคนิคของเรากำลังแก้ไขนะครับแล้วอีกสักครู่นะครับนางรำของเฮานะครับ17 18เพิ่นเฮงหาวนะครับเพิ่นว่า17 18นี่ก็บ่หนาวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า อีกสักครู่นะครับก็รอชมได้นะครับที่บริเวณลานพญานาคของเรานะครับ
แอดวัดปากแซงเนาะ สวยๆเลยเนาะ
หรือท่านใดที่เดินทางไปมานะครับก็สามารถมากราบสักการะขอพรนะครับ
ตรงที่ลานพญานาคเนาะ ประตูไฟอยู่ตรงนี้
ขอพร ย่าแก้วคำกองนาคีนะครับ หรือว่าจะเป็นพ่อปู่สุวรรณนาคราชนะครับ หรือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลายคนก็มาจุดธูปขอพรมากราบสักการะขอพรก็ได้ลาภนะครับ หรือว่าโชคดีหรือว่าประสบความสำเร็จในที่การงาน บางคนก็มาแก้ประทัดไข่บ้างดอกไม้ลำบวงสรวงจัดพานบายศรีมาแต่ละงวดแต่ละ
มีทางเดินอยู่นะ
ทุกวิกนะครับก็จะมีคนมาแก้บนนะครับ
เดินไปไหนมั่งเนี่ย
กับทั้ง3 องค์นะครับ
เข้าทางไหน
ทั้งองค์ปู่องค์ย่าแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
มีทางเดินอยู่
ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับสายยานองค์ปู่องค์ย่าหรือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณก็เรียนเชิญครับมาร่วมทำบุญนะครับ
จะมีทางเดินอยู่เนาะ
กับลานพญานาคของเรานะครับ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆนะครับ ในด้านไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมหรือว่าจะเป็น ร่มเงาต่างๆนะครับที่ยังขาดหายนะครับ
สวนหย่อมสวยๆเนาะ
ปีนี้ก็ถือว่าวัดปากแซงของเรานะครับ อุโมงค์ไฟนะครับอาจจะ ไฟอาจจะไม่พอนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาถ่ายภาพในช่วงนี้นะครับ หลังจากนั่นแหละครับ ประมาณสัก4 ทุ่มไฟมันถึงจะมาเต็มนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันไฟคนใช้เยอะนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับสำหรับอุโมงค์ไฟวัดพระโตบ้านปากแซงนะครับอาจจะไม่สวยเท่าที่รูปที่นางรำของเรานะครับ
ไฟไม่พอว่ะ มันก็เลยไม่สว่าง
อายุแค่ 17-18 เท่านั้นนะครับ ไม่รู้จักหนาว ไม่รู้จักร้อนนะครับสำหรับ
เหตุที่มันไม่สว่างเนาะ ไฟไม่พอ
นางรำของเรานะครับบอกแล้วเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็หัวแล้ว17-18เพิ่นถือใจนะครับ
ช่วงนี้ คนใช้ไฟเยอะว่างั้น
นำ
ก็เลยไฟไม่ค่อยพอ
โดยมีสอนบัวผาดีนะครับ
ก็ดูไปแค่นี้ก่อนเนาะ
หรือว่าจะเป็น แม่ดุ้งตะวันนะครับหรือว่าจะเป็นแม่บอมแม่ใจ
บอกว่าน่าจะประมาณสัก
เอื่นแม่ใจไปไหนนะว่าเอื่นพี่ใจนะครับหรือว่าพี่ว่านะครับ
4 ทุ่มเนาะ 4 ทุ่ม
ทางเพิ่นครับ
ถึงจะพอถึงจะไฟถึงจะพอว่างั้นนะ
ขอขอบคุณคุณหลายๆนะครับเพิ่นได้สละเวลานะครับ มาร่วมแสดงอยู่ที่ลานนาคราชของเรานะครับ ทุกๆปีนะครับก็จะเห็น นางรำมารำโชว์ตรงนี้ แล้วก็ทุกๆวันเสาร์นะครับ
อย่างว่าเนาะไฟมัน
ก็จะมีกลุ่มนางรำของเราชุมชนคนหิม
ยังไม่พอจริงๆอะเนาะ นี่มันแค่นี้บางที่แค่นี้
ของนะครับว่าจะเป็นบ้านปากแซงของทุกเกี้ยงครับ ก็จะ
ไม่ติดมั่งติดมั่งไม่ติดมั่งอะเนาะ
มา รำให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านได้รับชมนะครับ ในทุกๆวันเสาร์ก็เช่นเคยนะครับ
ไฟก็เลยไม่พอ
ที่ลานวัดพระโตบ้านปากแซงของเราครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมจะลำ จะแสดงอยู่เนาะ
ผู้ที่มาชมกิจกรรมนะครับ การรำโชว์รำแสดงที่ลานพญานาคของเรานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อประจำปี
สุดเขตแล้วจ้า
2568 ในช่วงเช้าที่ผ่านมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นพิเศษอีกปีหนึ่งสำหรับก็เป็นปีแรกนะครับที่กรและก็ต้นเงินกองบุญต่างๆนะครับก็สามารถมาร่วมได้นะครับ
นี่ทางลง
อาจจะเป็นู
ด ลำโขงตอนกลางคืนเนาะ
ทางนางรำเขาว่า 17-18เป็นว่าบันไดมันสั้นหลายกว่ากาลุ่งนะครับ
โน่น
คุณตรงยางขึ้นจากบันไดนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะ
วิ่งสูงนะครับขึ้นมาบนตรงบริเวณลาน หน้าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแล้วก็จะถวายเครื่องสักการะในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ถือว่าได้
เห็นลิบๆเลย อีกฝั่ง ส่วนโน่นแหละ
รับการตอบรับนะครับจากพ่อพี่น้องนะครับ จะเป็นคนให้
นี่ก็จะเป็นทางลงโขงเนาะตรงนี้ ลมแรงมาฝั่งนี้โอ้ แรงจริง จากไสนะมาจากไส อ่ะมาไสก็ นาไส้โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ เอาสิริไปไสแล้วนะ <laughs> มาแต่นาไส้ มาแต่บ้านนาทรายเนาะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลยปักแซงไปหน่อยเนาะ บ้านนาทรายแล้ว
ปลอดภัย
เราเคยไปแล้วเนาะ
หยอดต้องเป็นอย่างนี้พอ
เคยไปแล้วบ้านนาทราย
หยอด
ว่าจะไป พายหาดทรายขาว แต่พอดีเนาะน้ำมันขึ้นช่วงนั้นแต่ไม่ได้ไป ช่วงนี้เนาะ
มาเดี๋ยวอีกพวกกี่เหรียญได้อีก10 20เหรียญมา
กลางคืน
พากันเข้ามา พอออกแม่ออก
ลมแรงเนาะมาตรงนี้ยิ่งเย็น
พากันเข้ามา กำลังปอกกำลังแม่ออกกำลังมาหอดทุ่มเครื่อง คนที่วัดกับมาบ้านหาทบผลละแต่ละคืน อ้าว ออกแม่ออกพักกันยับเข้ามาหลงพักกันยับเข้ามายับเข้ามาใกล้ๆพี่ลูกยับเข้ามาใกล้ๆพี่มา
นักท่องเที่ยวมาทำบุญเนาะ เขาไปดูหน่อยเนาะ
แก้พิษกรรมคนใส่ ยาหน้าแดงก็ได้
อุโมงค์ไฟแต่ไฟไม่พอเนาะ ต้องรอ4 ทุ่มไฟถึงจะพอช่วงนี้ไฟ ใช้เยอะ
ใส่เอาเอง
จะไปไหนต่อ นักท่องเที่ยวยังน้อยนะ เที่ยวยังไม่เยอะ เป็นวันแรกเนาะ แต่ว่าข้างนอกนี่จะคึกคืนเนาะ ข้างในไม่ค่อยคึกคืน ตรงนี้เนาะ มาทางสวนสนุกเด็กๆเลยเนาะคึกคืนดี ข้างในเป็นส่วนของ ในวัดเนาะ ก็จะทำกิจกรรมของวัด มาข้างนอก แต่ตอนนี้มันเป็นส่วนในวัด น่าจะเป็นชั้นในเนาะตรงนี้ พอประตูโขง ที่ฝั่งตรงโน้นเนาะนี่จะเป็นพักบันไดอยู่ตรงนี้เนาะ น่าจะเป็นอีกฝั่ง อันนี้จะเป็นส่วน ด้านนอกเนาะชั้นนอก
จับได้เล่นได้นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญเลยครับ
ด้านนอก
โอ้ครับผมมาดูก่อน
แจก
จะโป่งไหมครับจะโป่งได้นะ มีรางวัลทุกลูกนะครับมีรางวัลทุกลูกเลย เสียบได้พอระวังนะลูกดอกละตัวนะลูก
แจกตัวใหญ่นะคะ
ไม่ให้เสียบคุณน้องเอาไปดูก่อนลูกไม่เสียบได้เลยนะไม่เสียบได้เลย
ไหมคะ
ดอกเดียวได้เลยครับ
20 บาทได้ตัวใหญ่เลยนะลูก ดูก็ให้
เอาเปลือกไม้ค่ะดอกละดอกแบบตัวเลย
เวลาเรียนปะ